ยูโดตั้งเป้าคว้า 3 เหรียญทองเป็นอย่างน้อย ทีมยูโดจันทบุรีก็เป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่มีผลงานต่อเนื่อง ทั้งในระดับนานาชาติ และการแข่งขันในระดับประเทศไทย ภายใต้การกำกับดูแลของอาจารย์ยงยุทธคงเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนกีฬายูโดจังหวัดจันทบุรีสำหรับนักกีฬายูโดชุดนี้ผ่านการคัดภาคมาจำนวน 15 คนจากทั้งหมด 16 รุ่นมีทั้งนักกีฬาทีมชาติ และน้องๆเยาวชนที่เพิ่งคว้าเหรียญยอมาจากราชบุรีเกมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งนี้ครั้งที่ 49 เป็นความโชคดีที่จันทบุรีได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน โดยกีฬายูโดจะแข่งขันที่อาคารอเนกประสงค์วิทยาลัยเทคนิคจันทบุรี ตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาคม 2567 นี้เป็นต้นไป จากการที่ได้ไปแข่งในรายการต่างๆ และการเก็บตัวฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องทีมยูโดจันทบุรี ในจันท์เกมครั้งนี้ตั้งเป้าว่าไม่น่าจะต่ำกว่า 3 เหรียญทอง
เราซ้อมมาเป็นเดือนแล้วครับ ซ้อมต่อเนื่องกันมา แล้วก็ตอนนี้เด็กๆก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้น ชุดใหญ่ที่ซ้อมอยู่กรุงเทพก็จะคัดทีมชาติซีเกมครั้งนี้ด้วยครับ แล้วก็หวังเหรียญอยู่ 15 คนครับ จาก 16 รุ่น ผมว่าน่าจะถึง 3 เหรียญทองครับ เป็นอย่างน้อยจากตัวเก่าๆเราที่ได้เหรียญทองจากราชบุรีนะแล้วก็ยังมีรุ่นเด็กๆที่แซมขึ้นมา ก็น่าจะมีหวังอยู่ครับคราวนี้ก็ฝากให้พี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีไปร่วมกันเชียร์ลูกหลานของเราด้วยครับก็คงไม่ทำให้ผิดหวัง โซ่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 